เรียนคณะกรรมการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ดิฉัน นางสาวพัชรพร วงษ์เจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองหลวง สังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ดิฉันได้ดำเนินการเสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ระดับปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยดิฉันได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ ดังนี้ ดิฉันได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองหลวง โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น ดำเนินการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยจัดทำและพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ด้วยกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กขาดทักษะทางด้าน คณิตศาสตร์ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการสอนแบบกลุ่มสัมพันธ์ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการเรียนรู้ วิธีสอนและเทคนิคการสอนในแผนการจัดประสบการณ์ มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดำเนินการแก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดิฉันมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอน ทักษะการปฏิบัติ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และดิฉันได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ จากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการพัฒนาของเด็ก โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่เหมาะสมและส่งเสริมพัฒนาการตามศักยภาพของเด็ก โดยเฉพาะในวัยเรียนปฐมวัยที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถทางสติปัญญา เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในชั้นประถมศึกษา การเรียนรู้ที่เหมาะสมจะกระตุ้นพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตประจำวันของเด็ก และครูเป็นบุคคลสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้วยกิจกรรมเสริมพัฒนาการที่เหมาะสม ซึ่งจะต้องมีการวางแผนและเตรียมการอย่างดี เพื่อสร้างความรู้และทักษะที่เหมาะกับวัย มุ่งเน้นการทำงานเป็นกลุ่มแบบมีส่วนร่วมโดยเน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้โอกาสเด็กได้สร้างความรู้และทักษะปลูกฝังให้เด็กรู้จักค้นคว้าและแก้ปัญหาอย่างสนุกสนาน มีทักษะและความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาที่สูงขึ้น ด้วยเหตุผลดังกล่าวดิฉันจึงได้ศึกษาแนวทาง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว โดยการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยการใช้กิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเมืองหลวง ซึ่งดำเนินการสร้างเป็นขั้นตอน ดังนี้ วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวตะพาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมาตรฐานที่สองที่ กล่าวถึงการใช้มือตาประสานสัมพันธ์กัน และมีหลายข้อย่อย ซึ่งรวมถึงการปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อให้เด็กรู้จักสังเกต เปรียบเทียบและจำแนก ส่งเสริมการคิดหาเหตุผลและตัดสินใจแก้ปัญหา ช่วยให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนรู้ ซึ่งเป็นการพัฒนาความพร้อมของเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคม และสติปัญญา โดยเฉพาะเมื่อเด็กได้เล่นกิจกรรมเกมการศึกษาจะทำให้เด็กรู้จักการสังเกต การจำแนก การจัดหมวดหมู่ เปรียบเทียบ การเชื่อมโยง ฝึกการรับรู้ ซึ่งทักษะเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้การทำงานของเด็กในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์จากที่ดิฉันได้นำเอาเกมการศึกษามาใช้ในการแก้ไขปัญหาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง พบว่าการสร้างพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากจะช่วยสร้างพื้นฐานความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล ระเบียบแบบแผน และปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในอนาคต โดยการสร้างพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์นี้จะช่วยให้เด็กมีทักษะความรู้ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาในระดับสูงขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การนับ หนึ่งถึงสิบ การเปรียบเทียบ การวัด และการเรียงลำดับ ขอจบการรายงานสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจตามที่เสนอ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ